โอ้ยตายแน่ๆเลยตายแน่ๆเลยถั่วลันเตาก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพามาอยู่บ้านนะคะ มาเก็บตัวค่ะ แล้วก็ทำอาหารอร่อยกินกันเสร็จแล้วก็ออกไปเล่นหิมะกันนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ หลังจากที่ก้อยกลับมาจากกะบ้านพ่อแม่สามีแล้วนะคะ ก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านค่ะ เนื่องจากก้อยไม่สบายนะ เป็นหวัดค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากๆเลยนะคะ ให้เพื่อนดู ไม่รู้ในวิดีโอจะเห็นหรือเปล่านะคะ เป็นหิมะนะ หิมะ ตกนะคะ ถ้าฝนตกช่วงนี้ก็จะกลายเป็นหิมะค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากๆเลยนะคะ มันติดลบอยู่บนข้างบนค่ะ ประมาณ10กิโล5กิโลเนี่ยก็ติดลบแล้วนะคะ ข้างล่างก็3องศาเนาะ ตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้หิมะก็ตกมากขึ้นนะคะ จากตอนแรกปรอยๆเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะตกแบบนี้ แต่ว่าพอโดนพื้นดินนะคะ เขาก็ละลายเนาะ เพราะว่า หิมะมันยังไม่หนาเนาะ มันยังตกแค่แบบบางๆ เหมือนตกรินๆนะคะ ตกปรอยๆเนาะ เนี่ยค่ะ ก็มันจะสะสมความหนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันก็จะสีขาวโพลนเนาะ
เนื่องจากวันนี้อากาศหนาวเย็นนะคะ ก้อยก็เลยตัดสินใจไม่ไปสวนเนาะ จะทำอาหารจากผักสดที่เก็บไว้นะคะ วันนี้จะทำอาหารที่กินได้ทั้งวันเลยก็คือสตูเนื้อค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ข้าวหน้าสตูเนื้อนะคะ วันนี้จะเป็นเนื้อหมูกับเนื้อไก่นะคะ ไม่ได้ใช้เนื้อวัวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
หลังจากกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกไปออกกำลังกายกันนะคะ ไปเดินเล่นกันค่ะ
พี่โซไปก่อนเลยค่ะ หนาวมากนะคะเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวตอนนี้ก็จะออกไป ไปรษณีย์นะคะ ไปซื้อสแตมป์ มาติด ของ วีซ่านะคะ เดี๋ยวจะเดินไปที่
ไปรษณีย์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเลยไป ซุปเปอร์ด้วยนะคะ ไปหาของกินนะหนาวๆนี้ไม่ค่อยอยากออกมาค่ะ ออกมาแล้วก็จะออกมา หลายๆที่หน่อยนะคะ ไม่ใช่ที่เดียวนะ จะได้หนาวทีเดียว โอเค เดี๋ยวดูนะคะ หิมะตก หนาวมาก นี่ค่ะ เริ่มมาแล้วนะคะ สีขาวนะ <laughs> สีขาวเริ่มมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมาแล้วนะ ขาว นี่ค่ะ บ้านของคุณลุงคุณตาคุณยายนะคะ คนญี่ปุ่นเนาะ เนี่ย บ้านเนี้ยใจดี มีสวนนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าตกลงพวกต้นไม้หรือว่าสวนเนี่ยจะเป็นสีขาว แต่ถ้าเกิดตกลงบริเวณที่เป็นคอนกรีตอาจจะเป็นละลายนะคะ ก็จะไม่มีนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ เห็นความแตกต่างเนาะ หิมะตก เด็กๆก็สนุกกันนะคะ โอ้ ยังกี่มานี่สิ มาดูนี่สิ
Come here. Come here. Right here.
ซอ <laughs> พาลูกออกมาเล่นนะคะ ก็เล่นอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละค่ะ
You get catch stuff.
โอเคครับ เอาเล่นปั้นตุ๊กตาหิมะได้ไหมนะ มีอยู่แค่เนี้ย
車はどう？
เดี๋ยวห้ามเล่นรถยนต์คนอื่นเขาลูก
ダメ？Stop!
You can't do it.
Not this much. Ah, this much. Wait.
No, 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 no.
Papa,
No, no, I don't need any.
Papa, close your eyes. That's okay. I don't.
No. Okay, don't do it on my body.
Close your eyes.
No, I can't close my eyes. No, no, no.
Why? Close?
No, take this out, take this out.
ร้ายมากนะเจ้าเนี่ย
Take it out. You don't need it. There's nobody around, okay?
กี้ไปหยิบเอาตรงกำแพงเลยลูก ตรงกำแพงอ่ะ มีอยู่ผักของก้อยนะ โอ้ย ตายแน่ๆเลย ตายแน่ๆเลย ถั่วลันเตาก้อยตายแน่ๆเลย โอ้ย มันเหี่ยวแล้วอ่ะ ดูสิคะ หิมะตกอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย ปีนี้หิมะตกเร็วมากเลยค่ะ ปกติจะตกเดือน3นะ เดือน2เดือน3 ปีนี้มาตั้งแต่เดือน1เลยนะ โอ้ย ต้องทนกับความหนาวถึง อีก 3-4 เดือนเลยอะค่ะ เนาะ วันนี้ก็ ตกค่ะ ถึงพรุ่งนี้เลยนะ แล้วก็พรุ่งนี้ก้อยมีต้องไปตม.ด้วยนะ สวยแล้ว บอกได้คำเดียว หนาวจริงๆ หายใจเป็นควัน <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า โอ้ยดูสิคะ หิมะเต็มเลย นี่ ต้นแครอทก้อยนะ ไซโยนาระนะคะ ถั่วลันเตาก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เอาลองลุ้นดูนะคะ โอเค
การที่หิมะตกแค่นิดหน่อยจะมีผลดีต่อผักมากกว่านะคะ ถ้าตกเยอะทับถมกันด้วยน้ำหนักของหิมะก็อาจจะทำให้ต้นไม้นั้นเน่าตายได้ ถ้าเบาๆบางๆแค่นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรมากค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าจะรอดหรือว่าไม่รอดนะคะ สำหรับตัวก้อยเองคือไม่ชอบนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวมาก แล้วก็ทำให้ผักของก้อยนะคะ มีความช้ำ มีความเหี่ยวเฉาอาจจะตายได้ทีเดียว แต่สำหรับคนที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นน้องเกงกินะคะ เพราะว่าออกไปเล่นหิมะทุกวันเลยค่ะ ก้อยก็กลัวว่าน้องจะป่วยนะคะ แต่ปรากฏว่าไม่ป่วยแข็งแรงมากเลยค่ะ
<laughs> เนี่ย ผักดอกไม้นะ
Wait. Stop.
สำหรับคลิปนี้ก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ